นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี เตรียมเข้ารับรางวัลประกาศเกียรติคุณ รางวัลสุดยอดผู้นำท้องถิ่น ประจำปี 2565 สาขาการบริการประชาชนค่ะ นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี เตรียมเข้ารับรางวัลประกาศเกียรติคุณ รางวัลสุดยอดผู้นำท้องถิ่น ประจำปี 2565 สาขาการบริการประชาชน ทั้งนี้มูลนิธิเพื่อสังคมไทย โดยคณะกรรมการรางวัลสุดยอดผู้นำท้องถิ่น ประจำปี 2565 ได้พิจารณาคุณสมบัติ และผลงานในการให้บริการสาธารณะของเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งนำโดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี และคณะกรรมการได้พิจารณาเป็นที่เรียบร้อย ได้มีความเห็นพ้องกันว่านายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี เป็นบุคคลที่สามารถบริหารจัดการองค์กรประสบผลสำเร็จ มีผลการประเมินประสิทธิภาพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือ LPA ผ่านเกณฑ์มาตรฐานทั้ง 5 ด้าน มีผลงานเชิงประจักษ์ เป็นประโยชน์ต่อประชาชน สังคม และประเทศชาติ อีกทั้งเป็นที่ยอมรับของทุกภาคส่วน คณะกรรมการจึงมีมติเป็นเอกฉันท์ให้นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้รับประกาศเกียรติคุณรางวัล สุดยอดผู้นำท้องถิ่น ประจำปี 2565 สาขาการบริการประชาชน โดยจะเข้ารับรางวัลในวันที่ 11 มีนาคม 2565 โดยทางทีมข่าวรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า จะมานำเสนอให้ทราบต่อไป โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้รับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจต่างๆ มากมาย เช่น รางวัลนักปกครองท้องถิ่นดีเด่นแห่งปี ประจำปี 2560 สาขาพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน รางวัลโล่เกียรติคุณผู้บริหารองค์กรปกครองดีเด่น ด้านการศึกษา ประจำปี 2560 จากมูลนิธิช่วยการศึกษาท้องถิ่น รางวัลนักปกครองส่วนท้องถิ่นดีเด่นแห่งปี ประจำปี 2561 ประเภท 2 ปีซ้อน สาขาการพัฒนาคุณภาพเด็กและเยาวชน รางวัลนักปกครองส่วนท้องถิ่นดีเด่นแห่งปี ประจำปี 2562 ประเภท 3 ปีซ้อน สาขาอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณี รางวัลใบประกาศเกียรติคุณสถาบันพระปกเกล้า ประจำปี 2562 ด้านความโปร่งใส และส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน รางวัลการใช้อินโนเวชันเพื่อพัฒนาท้องถิ่น เมืองแห่งการท่องเที่ยว รางวัลสุดยอดนักปกครองส่วนท้องถิ่นดีเด่นแห่งปี ประจำปี 2563 สาขาอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณี รางวัลโล่เชิดชูเกียรติ วัฒนคุณาธร ผู้ที่ทำคุณประโยชน์แก่กระทรวงวัฒนธรรม รางวัลสุดยอดผู้นำท้องถิ่นประจำปี 2564 สาขาการพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนเป็นต้น
นายกมล บุญธีระเลิศ
นะคะ มีอาจารย์หมอ นะคะ แล้วก็รองศาสตราจารย์และอาจารย์ก็กำลังจัดเตรียมในก็ต้องขออภัยพร้อมแล้วนะคะพร้อมแล้วนะคะท่านไหนที่ท่านดร.สุเมธตันติเวชกุล เลขาธิการ ขอเรียนเชิญคุณธัญญาอันตันทเสถียรนะคะพิธี
ประโยชน์กับชุมชนอย่างยั่งยืน เน้นโครงการนวัตกรรมท้องถิ่นนั่นเองนะคะ และสำหรับล้อมและพลังงานค่ะ สละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี สาขาสิ่งแวดล้อมและพลังงาน นายสิโรจน์ ชมพูรัตน์ นายกเทศมนตรีตำบล
ก่อนจากกันในวันนี้ รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบพระคุณ นายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันและทีมข่าวสวัสดีค่ะ